บ่ายสามโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆหมอกลงหนักมาก โอ้ยทำไมสิบล้อคันนี้เขาขับสายไปสายมาเนี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เมือง dinant ในวันที่หมอกหนักมาก
Ça va faire les muscles. Ouais, faut savoir. Le talon,
มีหอยขายด้วยนะคะเพื่อนๆใครอยากกินหอย ตลาดคริสต์มาสที่เมือง dinant ค่ะ คนเยอะแยะเลย นู่นเห็นไหมข้างบนนู่นเป็นสัญลักษณ์ของ dinant นะคะ ที่นี่เมือง dinant นะคะ หรือ จะพูดว่าดินลองก็ได้ดินนันก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะตอนนี้เป็นเวลา เอ่อสิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ วันนี้มันเอ่อหมอกลงเยอะมากแล้วก็มันก็ไม่มีแดดเลยมันก็ดูจะมืดๆหน่อย พาเพื่อนเพื่อนมาดูอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะของเมือง dinant ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้ว เนี่ยค่ะข้างหลังทางนี้ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้เขาก็จะมีตลาดคริสต์มาสด้วยค่ะ เมืองนี้ก็เป็นเมืองสวยอีกเมืองหนึ่งที่น่ามานะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่หลายๆคนจะมามาเบลเยียมเขาจะมากันแค่บรูซแกนส์บรัสเซลอันทเวิร์ปเนี่ยแหละค่ะเพราะมันอยู่ใกล้ๆกันแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเวลาก็อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวเมือง dinant dinant หรือ dinant นี่ดูนะคะสวยดีเป็นเมืองที่โรแมนติกนะคะเพื่อนๆอยู่ริมอยู่ริมเอ่อ ริมแม่น้ำ เขาเรียกอะไรอะ แล้วเอ่อเขาบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่เขาผลิต แซกโซโฟนตัวแรกของโลกอะค่ะอยู่ที่เมืองนี้ ดีนัน ดีนองเบลเยียมค่ะ ของ gift shop ต่างๆนะคะ ร้านขาย souvenir ร้านขาย souvenir เยอะมาก ที่นี่ค่ะเพื่อนๆก็บอกว่ามีเบียร์มากกว่า ห้าพันห้าร้อย ชนิดค่ะร้านนี้ เนี่ยค่ะ เป็นเยี่ยมก็ดังเรื่องเบียร์นะคะเพื่อนๆขา เบียร์อร่อยอร่อยเยอะเลย ดูสิ เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ มากกว่า ห้าพันห้าร้อย ยี่ห้อนะคะ โอ้โห เป็นเหล้าก็มีนะคะเป็นไอ้นี่ก็มี หรือจะเป็นแบบนี้ก็มีค่ะเพื่อนๆเป็นแบบเซตเล็กๆเห็นไหม แจ็คดาเนียล แจ็คดาเนียลแบบเล็กๆเห็นไหมเนี่ยค่ะ แจ็คเดเนียล หรือจะเป็นแบบยกเซตอย่างนี้อ๋อ อันนี้ ยี่สิบห้ายูโรค่ะตะกร้า เบียร์เยอะมาก อันนี้เป็นขนมปังนะคะเพื่อนๆเป็นร้านขนมปังนะคะเนี่ย เนี่ย เขาทำน่ารักมากเลยอะ <laughs> ร้านน่ารัก ขนมปัง เขาใช้พิมพ์แกะเอาโหมีนี่ด้วยนะ มีรองเท้า รองเท้าช็อกโกแลตนะคะสามสิบเจ็ดยูโรค่ะ น่ารักดี เค้กกินเค้กกันไหมกินขนมของหวานไหมคะเพื่อนๆ เอแคร์ขนมปังตาร์ต ขนมหลากหลายให้ชิม เป็นแบบก้อนก็มีนะคะเนี่ย เป็นแบบก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ย